วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดปัฐวิกรณ์ย่านนวมินทร์ไอเราก็ดันขาช็อปซะด้วย มันเลยวุ่นวายจนต้องมาที่นี่ อ่ะ แค่เข้ามาเห็นก็หัวจะปวดมันเยอะ อ่ะ จะ challenge คอนเทนต์ตัวเองนิดหน่อยในราคางบ หนึ่งพัน บาทจะได้อะไรบ้าง ไปดู เดินไปเดินมาตดยังไม่ทันหายเหม็น เจอกระโปรง แปดสิบ บาท ขาสั้นลูกฟูก ขายาวสไตล์วินเทจมีจีบ แค่สามล้านนี้ก็โดนไปแล้ว ทุบอีก เดินต่อเนื่องมาเจอร้านแจ็คเก็ตยีนตัวนี้ คือมันเข้ากับชุดเรา ราคา สองร้อย บาท จะไม่เอาก็เกรงใจแม่ค้า ลองให้ดูกันตรงนี้เลย คุณคิดว่าไง โอเค ทุบ เน็กไทสไตล์วินเทจ ยี่สิบ บาท ของตกแต่งบ้านสไตล์คลาสสิกเก่าๆก็มีนะ นี่ก็เป็นปัฐวิกรณ์อีกโซนหนึ่ง ซึ่งโซนมันเยอะมากๆ เดินเดินมาก็มาเจอร้านรองเท้ามือสอง อืม เหมือน